จ้าหั่นเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะมาดูส่วนผสมของที่เราจะคั้นใบผักไส้มันเนาะค่ะ นี่ค่ะ ที่เตรียมเอาไว้นี่ก็คือ น้ำตาลทราย เกลือ เบกกิ้งโซดา น้ำมันพืชเนาะค่ะ เราก็จะมาผสมแล้วก็มาคั้น คั้นให้เขานิ่มเขาอ่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะ ลงตามด้วยน้ำมันพืชเลยค่ะ น้ำมันพืชด้วยค่ะเด้อ เกลือ เบกกิ้งโซดา น้ำตาล ก็จะคั้นให้เข้ากัน นี่ค่ะ เบกกิ้งโซดาจะทำให้ผักมันเขียวตลอดเนาะค่ะ นี่ค่ะ ใบนี้ลืมหั่นไม่ขาดบ่ค่ะ ก็จะเคล้าคลุกเคล้า บางคนก็จะคั้นให้ใบมันอ่อน แต่ยายไม่เค้าแรงประมาณนี้เนาะค่ะ ก็จะทิ้งเอาไว้ก็จะไปผสมแป้ง นี่ค่ะ ประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ คนก็จะกำๆหน่อยเนาะค่ะ กำเอาไว้พอ ทีนี้เราก็จะไปกรองให้น้ำผักมันไหลออก มันจะไม่ได้แฉะมากเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เราก็จะเอาใส่กระชอนตาถี่ กรองเอาน้ำไว้ ค่ะ ประมาณนี้มันน้ำก็จะไหลออก เขียวปีค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ช้อนมากรองเนาะค่ะ เดี๋ยวมาดูต่อด้วยค่ะ เรามาต่อกันจ้า แป้งผสมแป้งด้วยค่ะ แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า แป้งมันเนาะค่ะ เราก็จะโรย แป้งมันค่ะ แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า ให้เข้ากันด้วยค่ะ ตามด้วยน้ำร้อนเนาะค่ะ น้ำร้อนยายต้มไว้แล้ว เดือดแล้ว ก็รอนิดนึงเนาะค่ะ มาค่ะ เดือดเดือดร้อนร้อนเลยค่ะ จ้า คนให้เข้ากัน ประมาณนี้พอไหมอีกน้อยหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ยายชอบนิ่มยายใส่แป้งมันเยอะหน่อย ค่ะ ไปนวดต่อนะคะเนาะ ไปเรื่อยๆ มือล้างก็เด้อค่ะ ขอเอามือนวดเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ยายขอลงนวดในเขียงเลยนะคะ พักเขียงก่อนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ เอาลงนวดในเขียงเลย จะง่าย มือล้างแล้วเด้อค่ะ มือล้างแล้วค่ะ นี่ค่ะ นวดไปอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จเนาะค่ะ จ้าแป้งนวดได้แล้วจ้ะทิ้งไว้ในนี้เนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้จ้ะ ทีนี้ เราก็จะมาปั้นกัน ยายตัดออกมาไว้แล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ตัวขนาดไหนก็ ทำเอาเนาะค่ะเล็กใหญ่ ประมาณนี้ ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ แป้งไว้นานน่าจะ ประมาณนี้จ้ะ จะคลึงออกอย่างนี้เนาะค่ะ เหมือนกับเราทำแป้ง ขนมสิงคโปร์เนาะค่ะ เนี่ยประมาณนี้นะคะเนาะ ยายก็ทำไม่เก่งด้วยค่ะ แต่ ก็มาหัดทำไปด้วยกันเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้จ้า จ้ะ นวดแป้งคลึง อันนี้เด้อ นี่จ้ะ ช้อนมาตักไส้นะคะ ไส้เราเตรียมเอาไว้นี่ด้วยค่ะเด้อ ใส่กระชอนไว้อย่างนี้เนาะค่ะแล้วก็จะมาตักใส่ ประมาณนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเราจะกีบเราก็จีบเหมือนทำซาลาเปาก็ได้ค่ะ นี่เลยค่ะ กีบอย่างนี้เลย นี่เลยค่ะ นี่แล้วค่ะ ก็จะไปใส่ ลังถึงหรือเราไม่มีซึงแล้วก็นึ่งอย่างนี้เลยค่ะยายทำอย่างนี้เลยได้ค่ะ อันนี้น้ำมันเจียวนะคะลองเลย นึ่งใส่อย่างนี้เลย นี่จ้า นึ่งอย่างนี้เนาะ ตั้งไว้เลย เรามาดูต่อเดี๋ยวยายทำให้ดูอีกตัวหนึ่งนะคะ แป้งที่ยายพักเอาไว้ ก็จะเริ่มแห้งมาหน่อยนึงแล้วล่ะ อันนี้ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงเราชอบทำตัวใหญ่แล้วก็คลึงให้ใหญ่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะเด้อ ทำยาก กินแป๊บเดียวเนาะค่ะ เวลาทำนี่ทำนาน แต่เวลากินกินง่าย นี่ค่ะ แป้งมันจะรู้สึกแห้งๆหน่อยแต่ไม่เป็นไรเนาะค่ะ ไปนึ่งแล้วมันก็นั่นเอง จ้า มานี้ ตัวนี้ตัวใหญ่หน่อยเนาะค่ะ ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย ก็ไส้นี่ค่ะ นี่ค่ะได้ไส้เด้อ กรีดเลยค่ะ กรีดเหมือนทำขนมซาลาเปาเนาะค่ะ ซาลาเปายายก็ทำไม่เก่งหรอกแต่พอทำได้ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว ก็ไปตั้งในลังถึงที่ผึ่งไว้ มาดูกันต่อเมื่อมันเสร็จเนาะค่ะ ตอนเอาไปนึ่ง จ้า เสร็จ จาก ปั้นตัวเนาะค่ะ ประมาณนี้ ยายก็จะพาเอาไปนึ่งเนาะค่ะ นึ่งใส่นี่เลยเด้อค่ะเด้อ ใส่ หม้อหุงข้าวเนาะค่ะ ไว้สัก 5 นาที นี่จ้า นึ่งเสร็จแล้วจ้า ยายจะพักเอาไว้ เดี๋ยวเอาน้ำมันเจียวมา เอาน้ำมันเจียวกระเทียมมาใส่เนาะค่ะ นี่จ้า ยายนึ่งเสร็จแล้วจ้ะ หน้าตาขนมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ นิ่ม นี่จ้ะ ยายก็จะแรปเอาไว้ไปทำน้ำจิ้มเนาะค่ะ ยังไม่ได้ทำน้ำจิ้ม ไปดูทำน้ำจิ้มกันค่ะ หลังจากเราเคี่ยวน้ำจิ้มมาเนาะค่ะ ก็ได้ประมาณนี้ มันบอกน้ำก็กะประมาณ 2 ดีไม่นี่น้ำส้มด้วยค่ะ นี่จ้ะน้ำส้ม ประมาณนี้ไม่ต้องเอาลงเยอะเนาะค่ะ พอประมาณ ครึ่งดีม กับประมาณนี้ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ถ้าใครไม่ชอบ หวานก็พอดี ถ้าใครชอบหวานก็ ใส่ได้อีก อันนี้พริกเนาะค่ะ ยายจะใส่พริกลงไปเลย นี่ค่ะ พริกปั่นไว้แล้ว จ้า เคี่ยว นี่ค่ะ ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ประมาณนี้ น้ำตาล2 ดีมครึ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็เตรียม ตักเสิร์ฟได้เลย แล้วก็จะไปดูกันจ้า มาจ้า กระเทียมเจียวเนาะค่ะ นี่ค่ะ ราดลงไปเลย กระเทียมเจียวพร้อมกับ น้ำจิ้มที่เราเคี่ยวไว้แล้วเนาะค่ะ ถ้าชอบข้นก็เคี่ยวอีกหน่อยเด้อค่ะ นี่ยายพอแล้ว ประมาณนี้จ้า ทีนี้เราก็มาลอง ชิมดู นี้ด้วยค่ะ นี่จ้ะ พร้อมกระเทียมนิดหน่อยเนาะค่ะ ชิมดู โอเคค่ะ อร่อยเนาะค่ะ จ้า สำหรับคลิปนี้ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ มานี้ค่ะ นี่ค่ะ นิ่มๆ หรือใครอยากจะทอด แต่ยายก็จะไปทำคลิปทอดอีกทีหนึ่ง ถ้ายายมีเวลาพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ดึกแล้ว เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย